ตรงนี้ต่างจากหลายวันเลย
ไปประเทศเพื่อนบ้านประมาณ ยี่สิบห้าวัน
โอ้เกือบเดือนเลย
เกือบเดือนค่ะ แล้วก็เดินทางไปมาพอดีครบเดือนพอดี
เอ้ย ใช่ถึงว่าเปลี่ยนไปว่าโอ้โหเกือบเดือนนี้เองไปนาน ไปนาน
ก็ ก็อยู่ประเทศเขายี่สิบห้าวัน ยี่สิบยี่สิบสี่ยี่สิบห้าวันเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ เดินทาง เดินทางด้วย ก็ครบก็ประมาณเดือนหนึ่งพอดี
ค่ะ คืออยากจะทราบว่าพี่หนูนาเดินทางไปเที่ยวหรือว่าไปเยี่ยมเพื่อนหรือว่าไปทำงาน
ไปทำธุระ
นะ
ไปทำธุระธุระก็คือพี่หนูนาเคยทำงานนวดอยู่ที่นู่น
อืม
แล้วคราวนี้ช่วงโรคระบาดใช่ไหม
ค่ะ
เราก็ปิดกระทันหัน ปิดกระทันหัน
บินมาอืม
แล้วก็กลับมากันนานมากแล้ว
ค่ะ
กลับมากันปีกว่า กลับมาพี่ก็มาอยู่ที่นี่เลยนะ
อืม ค่ะมาอยู่ที่นี่เลยกกอกเลยอืม
จ้ะ เออ แล้วคราวนี้ได้เวลาประเทศเปิด บ้านเมืองเปิดแล้วเนาะก็ธุรกิจก็เดินได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เจ้านายก็ขอให้ไปช่วย
อ๋อ
ขอให้ไปช่วยเปิดร้าน
ค่ะ
ก็มีทั้งทำความสะอาด เอ่อเตรียมของ
ค่ะ
แล้วก็เรียกลูกค้า
ค่ะ
เพราะว่า
อืม
เราเคยทำอยู่ที่นู่นแล้วก็มีลูกค้าลูกค้าฐานฐานลูกค้าเก่าไว้อยู่แล้ว
ค่ะอ๋อ
ลูกค้าประจำ
ค่ะ ช่วงที่กำลังทำ จะเปิดร้านใหม่อย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็โทรบอกลูกค้าว่าเรามาแล้วนะ
ค่ะ
เราเปิดร้านได้แล้วนะ
ค่ะ
เขาก็กลับมานวด
อ๋อแล้วสรุปว่า YouTube นี่ยังทำเหมือนเดิมอยู่ไหมคะ
ค่ะยังทำเหมือนเดิม
ทำเหมือนเดิมนะคะ
แต่ว่าอาจจะห่างเพราะว่าตอนนี้ก็เน้น เน้นเรื่องงานเนาะ
เรา
ก็
เราต้องถามอย่างนี้เลยกว่าว่าพี่หนูนา จะ ไปไปมามาหรือว่าจะกลับไปนั่น
จะไปไปมามาค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าถ้าถ้ามันเป็นมันเป็นเหมือนเหมือนเราไปต่างจังหวัดเนาะ
ค่ะ
ค่ะเราก็ไปได้แบบไปต่างจังหวัด
อืมมัน
แต่แค่เป็นต่างประเทศเฉยๆมันมันไม่ไกล
มันไม่ไกลเนาะ ค่ะ
คนทุกคนไปได้
นั่งรถไฟไปก็ถึง
ไปเที่ยวก็ได้ไปรถไฟก็ถึงรถยนต์ก็ถึงเครื่องบินก็ได้
ค่ะ ค่ะ <chuckles>
ก็ตอนนี้ก็ทำวีซ่าไว้ทำวีซ่าไว้แล้วก็เข้าก็มาที่นี่
ค่ะ
ก็รอวีซ่าออก
อืม ค่ะคิดถึงก็มาหากัน
ค่ะ คิดถึงก็มา
ค่ะ
ค่ะ ก็ยังดู YouTube บ้านละบ้านลุงพลเนี่ย
ค่ะ
ตลอดเหมือนเดิม
ค่ะ
แล้วก็ดูดูสายลุงพลหมด คือเรายังไม่ขาดเราก็เหมือนเราอยู่ที่นี่อยู่แต่ก่อนเราอยู่ที่นี่เราถ่ายเราถ่ายทำเราผลิตใช่ไหม
ค่ะ อืม
เราอาจจะมีเวลาดูเพื่อนฝูงน้อยใช่ไหม
ค่ะ
พอเราไปอยู่โน่นเราก็มี
มีเวลา
มีเวลาดูเพื่อนเยอะ เราก็ไม่มีเวลาผลิต
<chuckles> จ้ะ
แล้วแล้วพี่หนูนาอยู่ที่นู่นเนี่ยแล้วเวลาที่ติดตามข่าวพวกเราอยู่ที่เนี่ยแล้วมีความรู้สึกยังไงบ้างคะที่ทราบว่าองค์ปู่จะย้ายไปอยู่ที่ใหม่
ค่ะ อันตอนแรกเราก็ทำใจตั้งแต่คำสั่งศาลออกแล้วเนาะ
อืม
อืม
นี่ก็คอยปลอบใจเพื่อนๆนี่แหละ
อืมเป็นเพื่อนเป็นเพื่อน
ให้เข้มแข็ง
ค่ะ
เป็นเพื่อน
ค่ะ คือคือพอคำสั่งศาลออกกับพี่ก็เตรียมใจไว้แล้ว ส่วนหนึ่งเตรียมใจไว้แล้ว แต่รู้ว่าเพื่อนฝูงยังละเอียดยังเซนซิทีฟยังอ่อนไหวอยู่ พูดก็ไม่ได้ พูดไม่ได้บางครั้งบางคนต้องบอกต้องฟังนะ <laughs> มันเป็นเรื่องจริงที่จะเกิดขึ้น
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
ก็พยายามพยายามให้เพื่อนทำใจตาม
ต้องทำใจมาแล้ว ค่ะ
ให้เพื่อนทำใจตามคือเราทำใจไว้แล้ว
ค่ะ
ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
แต่ว่าเพื่อนอาจจะแบบหยุดพูดได้ไหม เรา
ใช่ สะเทือนใจ
เออสะเทือนใจแล้วก็ค่อยๆค่อยๆจนจนตอนนี้เริ่มรู้สึกเข้มแข็งขึ้นแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เราเริ่มรับได้แล้วเนาะเพื่อนๆอ่าหลายๆคนเริ่มรับได้แล้วขนาดพี่เขียวพี่ยังบอกเลยว่ากำลังแกกำลังจะสร้างบ้านใช่ไหมพี่บอกพี่เขียวอย่าเพิ่งทำนะ
ค่ะ <chuckles>
ไม่ทำได้ยังไงพี่ซื้อมาแล้วซื้อมาแล้วก็ไม่ต้องทำ
ค่ะ
stop แกก็ไม่เชื่อนะแกก็ทำจนเสร็จนะ
อืม <chuckles>
ทำจนเสร็จจนได้อยู่คือคือก็คือทำใจไว้ส่วนหนึ่งแล้วแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
ก็มาลุ้นวิธีการย้าย
ค่ะ
ลุ้นวิธีการย้ายก็โล่งใจตอนที่เราได้ดูคลิปปู่เนาะ
อืม
ที่มีตัวอย่างการย้ายเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เห็นไปเห็นใส่รถไปแล้วก็โอ้วันแรกมีอยู่วันหนึ่งที่พี่ไปสกลนครกับน้องเสือนะพี่เห็นรถสิบแปดล้อมาขึ้นภูผายนมาพี่ตกใจมากเลย
<clears throat>
วันนั้นตกยอมรับว่าตกใจมากๆเลยเห็นรถเห็นรถมานะ
คิดว่าจะ
คิดว่า
<chuckles>
ตอนนั้นพี่ยังไม่ไปนะ
ค่ะ
จะใช่ไหมอะไรนึกในใจ
<chuckles>
จะใช่ไหมเนาะจะทำไมเร็วจังอะไรประมาณเนี้ยพอได้ข่าวว่ายื่นยื่นอุทธรณ์อ่ายื่นอุทธรณ์ได้ยืดเวลาไปได้ก็โล่งใจ
ค่ะ ค่ะ
โล่งใจแล้วก็คอยติดตามข่าวอยู่ตลอดค่ะก็เป็นกำลังใจให้ทีมช่างแล้วก็ขอให้ให้องค์ปู่เนาะขอให้องค์ปู่เดินทางปลอดภัยเนาะค่ะสาธุหนูพี่หนูนาก็ก็มีความเชื่อในเรื่องของพญานาคมาแต่ดั้งเดิมดั้งเดิมไม่ใช่แค่ปู่ปาริจิตคือเรานับถือมาแต่ดั้งแต่เดิมแล้วนะสืบทอดจากบรรพบุรุษของเราที่นับถือมาเนาะค่ะก็ศรัทธาอยู่นะบางทีใครรังแกพญานาคก็โกรธเนาะโกรธโกรธเป็นการส่วนตัวนะโกรธโกรธ
ใช่ ใช่
โกรธอันนี้ก็อยากจะบอกว่าไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่เนาะเป็นความเชื่อของใครของมันที่ไม่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้ใครเนาะ
ค่ะ
ค่ะเราเชื่อแล้วก็เขาเป็นสิทธิ์ของเราเนาะคนไม่เชื่อก็เป็นสิทธิ์ของเขาแต่ก็ไม่ควรที่จะมาอันธพาลกันหรือว่าไม่กล่าวร้ายกันเนาะ
ค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ค่ะเป็นทางของใครของมันไปค่ะเราก็ไม่ไปไปก้าวก่ายคนที่เชื่ออย่างอื่นเหมือนกัน
ใช่ เหมือนเราไปประเทศอื่นเนี่ย
ค่ะ
เขามีวัฒนธรรมของเขา
ค่ะ
เราก็ต้อง
ค่ะ ค่ะเราก็เคารพ
ให้ความเคารพ
ค่ะให้ความเคารพอย่างเช่นเขาบอกเขาถือศีลอย่างเงี้ยเราก็ไม่ไปยั่วยวนรบกวนเขา
ใช่
เออแค่แค่ต่างศาสนาเราก็ต้องคิดแล้วว่าของเขาเป็นยังไงเราก็ให้เกียรติ
ใช่ ใช่
อืม
ค่ะ
ค่ะ
คือไม่ก็
ก็ขนาดในสนามบิน ใช่ไหม เขายังทำพิธีอะไรนะ
ค่ะละอัลเลาะห์ละหมาด
อ่า ของ อา นั่นแหละ
ค่ะต่างประเทศที่พี่ไปน่ะเพื่อนบ้านที่พี่ไปมีสามเชื้อชาติสามเชื้อสามชนชนชาติเนาะมีเป็นเขาเป็นสัญชาติเดียวกันเนาะแต่เขามีสามเชื้อชาติใหญ่ๆนะคะก็คือชนชาติจีนจีนเยอะพ่อค้าแม่ค้าเยอะแล้วก็มาลายูเนาะมาลายูเขาก็เยอะเขาเป็นเจ้าของประเทศ
นั่นแหละ อืม ใช่
แล้วก็มีชนอินเดียด้วยเนาะ
ค่ะ
เอ่อผู้คนที่เป็นเชื้อสายอินเดีย
ค่ะ
เขาอยู่ด้วยเขาอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขมากอยู่โดยที่เขาไม่ไอ้นี่กัน
ขนาดคนไทยเรายังต้อง ในสนามบินเราต้องนั่งสมาธิเหมือนกันนะถ้าช่วงถือศีลแปด
ค่ะ ค่ะขนาดเดียวกันคนไทยเรานะก็ไม่รู้จะห้ามหันกันไปถึงไหนเพื่ออะไรเนาะ
ค่ะ อืม
ทำเพื่ออะไรก็ไม่รู้
นี่เริ่มเดินเลยเลย
ก็อยากฝากความสามัคคีความรักใคร่ปรองดองยังไงคนไทยก็เราก็เป็นคนไทยด้วยกันนะคะ
ค่ะ
อายุไม่ยืนหรอกนะคะเนาะร้อยปีก็ถือว่ายืนแล้ว
ค่ะ
ก่อนที่เราจะจากโลกนี้ไปก็ขอให้ฝากความดีเอาไว้ดีกว่าเนาะ
ถึงเจ็ดสิบปีหรือเปล่าก็ไม่รู้
ค่ะ ขอให้ฝากความดีเอาไว้ค่ะ
อีกอีกนิดอีกนิดนึงนะคะ แล้วพี่หนูนามาที่กกอกมานะปัจจุบันเนี่ย มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปไหมคะ หรือว่าบรรยากาศยังคงเหมือนเดิม หรือว่าเงียบเหงาไปกว่าเก่า
ความ เราเราอยู่ตรงนี้ตลอดเราก็รู้สึกว่ามันเหมือนเดิมเนาะ <laughs> เพราะชินความรู้สึกก็คือเหมือนเดิม
เพราะชินแล้วใช่ไหม ชิน
เพียงแต่ว่าอาจจะไม่มีแขกมาเยอะเหมือนเดิม
ดีเนาะ
ไม่มี เอฟ ซี ไม่มีแขกมาเยอะเหมือนเดิม
แล้วเที่ยวนี้ที่หนูนามาอยู่นี่จะอยู่ตรงนี้กี่วันคะ
อยู่ไปก็อยู่จนจนกว่าปู่ไปแล้วก็ไปตาม
อ๋อ
เราก็ตามรอยปู่ไป
อ๋อ
ไปพร้อมปู่เลยค่ะพี่หนูนาเตรียมตัวไปพร้อมปู่เลย
โอเค ค่ะแล้วก็แล้วก็จะอยู่แบบชั่วคราวแล้วก็จะบินไปที่นู่นอีก
ค่ะ ค่ะ ไปไปโน่นบ้าง
ค่ะ อ่า
ไปโน่นบ้างก็กลับมาเหมือนเดิม
ค่ะไปไปมามา
แต่มาตั้งกล้อง ค่ะ
คิดถึงบ้านเราก็มาอ่าคิดถึงทางโน้นเราก็ไป
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็
สบายมากเลย
ค่ะไป <laughs> ไปมาได้
ค่ะสบายช่วงนี้
ขอบคุณพี่หนูนามากนะคะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณมาก
ค่ะขอบคุณทุกท่านค่ะ
ขอบพระคุณพี่หนูนามากนะคะ ที่เปิดใจคุยกับน้องนุ่งนะคะ
โอ้ไม่ได้นัดหมายเลย <laughs> ไม่ได้ซื้อ
เป็นแผนนุกกับพี่มนต์นะคะ ในการจับจูด
ค่ะ
ป้ามาแล้วป้ามาแล้ว
พี่หนูนานะคะ ก็เป็นการเปิดใจที่พี่หนูนาไปทำธุระหรือว่าไปทำงานที่ต่างประเทศนะคะ
ป้ามาแล้วคือคิดถึง ไม่เจอกันหลายวัน
ว่ากลับมาแล้วมีความรู้สึกยังไงนะคะ
ค่ะ
ก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะคลิปนี้ไปแล้วนะคะ
ค่ะ
สวัสดี
ค่ะ
จ้ากราบขอบคุณพี่หนูนาอีกครั้งนะคะ
เป็นกำลังใจให้ทุกท่านค่ะ
ขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้เนาะ